ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับว่าจอดรถยังไงให้เข็นได้นะฮะติอธิบายไปแล้วว่าควรเข็นหรือไม่ควร ทีนี้เราจะมาดูวิธีกันบ้างว่าจะจอดแล้วให้เข็นได้เนี่ยมันทำยังไงครับ แต่วิธีที่กำลังจะสอนนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าใช้ได้เฉพาะ byd Sealion หก byd Sealion เจ็ด แล้วก็ byd เอ็ม หก เท่านั้นนะซึ่งรุ่นที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยจะมีวิธีการกดที่ไม่เหมือนกันนะฮะใครใช้ สาม รุ่นนี้อยู่ทำตามนี้นะครับวิธีการจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับผมขึ้นมาที่ตัวรถนะครับทุกครั้งที่ปล่อยรถใหม่จะจะสอนทุกครั้งแต่ว่าด้วยฟังก์ชันที่มันเยอะลูกค้าอาจจะจำไม่ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาครับผมสอนอีกทีนึงฮะกดมาที่หน้าจอครับกดมาที่ตั้งค่าตัวรถนะฮะเมนูหลักด้านขวาลงมาที่สภาพตัวรถครับแล้วเข้าไปที่ตรวจซ่อมครับจะเห็นว่ามีโหมดตัวอย่าง อี พี เอส นะครับเรากดเข้าไปเขาจะมีเงื่อนไขอยู่เห็นไหมครับรถต้องอยู่ในเกียร์ P นะครับเหยียบเบรกค้างไว้แล้วรถเนี่ยต้องไม่ได้อยู่ในสถานะการชาร์จนะครับอ่ะเหยียบเบรกปุ๊บ กดเข้าไปครับเนี่ยฮะเห็นไหมตัวอย่างก็จะโหมดตัวอย่าง อี พี บี เขาจะเด้งขึ้นมาให้เรา รู้เลยว่าตอนนี้รถเราเนี่ยสามารถที่จะจอดแล้วก็เข็นได้เพื่อการสไลด์นะฮะเพื่อการสไลด์นะ แล้วก็ด้านล่างก็จะบอกเลยว่ากดปุ่มออกค้างไว้เพื่อออกจากโหมดนะครับกดปุ่มนี้ค้างไว้นะฮะโหมดเขาก็จะยกเลิกไปเองนั่นเองนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโหมดนี้เป็นโหมดสำหรับการลากจูงขึ้นรถสไลด์เท่านั้นนะฮะซึ่งเอาไว้ในกรณีที่มันฉุกเฉินจริงๆเท่านั้นถ้าไปจอดขวางหน้าคนอื่นเขารถเราถึงจะสามารถเข็นได้ครับมีคำถามเพิ่มเติมอย่าเก็บไว้ครับพิมพ์ด้านล่างลงมาได้เลยครับผมตรีฮะ Sales Specialist byd ซี จี บางใหญ่ทุกช่องทางชื่อ bydmanth ครับ